อัดวิดีโออยู่บ่
อาจารย์ว่า
อัดแค่บางส่วน
ไม่มีค่า
อัดสักหน่อยเอาตะเทศสักหน่อย
มี
มีภาษิตไม่คำพูดไม่ใช่ภาษิตหรอกคำพูดหนึ่งนี่เขาพูดบอกว่าประโยชน์สูงประหยัดสุด ลองพิจารณาคำพูดคำนี้ประโยชน์สูงประหยัดสุดเราทำยังไงที่จะก่อเกิดความ ประโยชน์ได้มากที่สุดแต่ลงทุนน้อยที่สุด มันจะเป็นในมุมกลับนะกับกินบนเรือนขี้บนหลังคา คนละด้านกัน สังเกตดู ทีนี้ พวกเธอพระอาจารย์คิดว่าหลวงพ่อคิดว่า ระบบไอคิว ระบบสื่อสารก่อให้เกิดปัญญา ได้หลายด้าน แต่ มีแต่อยู่แต่ว่ากลัวเกรงว่าจะใช้ปัญญาไม่ถูกทางใช้ความสามารถไม่ถูกกาลและเวลา ความขยันมีกันทุกคน ความฉลาดมีกันทุกคนแต่ใครจะใช้ไปในทิศทางไหน ที่สำคัญที่เป็นปัญหาหนักๆเลยเดี๋ยวนี้นะ สแกนแล้ว หลวงพ่อสแกนแล้ว เห็นข้อบกพร่องของเยาวชนไม่ใช่นักเรียนโพธิ์ตากเพียงอย่างเดียวนะ ทั่วประเทศทั่วโลก มีข้อเสียเห็นชัดเจนที่สุดหนึ่ง ยาเสพติด สอง ใช้สุขภาพตัวเองไม่ถูกวิธี คำว่าสุขภาพตาหูจมูกลิ้นกายใจ หนึ่ง ผลเสีย นอนดึก สอง เล่นโทรศัพท์มากเกินไป สาม ทำงานไม่ค่อยเป็น แค่ล้างจานก็เป็นเรื่องใหญ่แล้ว สามอย่างนี้แหละมันจะเป็นอุปสรรคในการเข้าไปสู่ความสำเร็จในชีวิต คุณธรรมความรู้คู่คุณธรรมเป็นคำพูดที่หรูนะ เรามาเรียนเรามาศึกษาก็หวังคำว่าความรู้ แต่คุณธรรมไม่มีขาย ต้องทำเอา ทำยังไงถึงจะมี คนเรา สืบเนื่องด้วย ที่มาของตัวเองด้วย สืบเนื่องจากสิ่งแวดล้อมด้วย สิ่งแวดล้อมทำให้คนเห็นแก่ตัวก็ได้ ทำให้คนรู้จักเฉลี่ยเจียจานก็ได้ ทำให้คนมีความยืดหยุ่นก็ได้ สิ่งแวดล้อมนะบางครั้งบางทีก็ทำให้คนเห็นแก่ตัวที่เห็นได้ชัดก็มีเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้เราว่าเรามีปัญญาและมีความสามารถแต่เราจะเลือกคัดจัดสรรในรูปแบบไหน ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง เป็นเรื่องของอนาคต คนที่ มีพื้นฐาน แห่งสมาธิดีและจะยืนระยะได้ดีกว่ายาวกว่า แล้วที่หลวงพ่อพูดว่านอนดึกเล่นโทรศัพท์ มันทำลายสมาธิไปในตัว มันบั่นทอนในบางส่วนไปในตัว ผมแทนที่จะดำเป็นเงางามกลายเป็น ขาดเงา แววตาแทนที่จะมีความฉ่ำเข้ม กลายเป็นตาเหลือง บวกตาขาว บวกสมอง รอยยิ้มแทนที่จะหวานแหวว ยิ้มสักแต่ว่ายิ้ม <laughs> ยิ้มแบบจืดๆนั่นแหละคือพลังงานที่ดีมันถูกดูดถูกทำลาย ในองค์ประกอบสิ่งแวดล้อม หากไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ดีในหลักหนึ่งแต่ถ้าไปทั้งสองอย่างนี้จบเลย มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเล่าสู่ฟังว่า อายุ25 ปี ได้ผัวแล้ว3 คน ก็เลยถามว่าทำไมต้องมีเยอะจัง มันไม่ได้เยอะหรอกหนูคิดว่าจะเอาเยอะกว่านี้อยู่ ทำไมล่ะ ก็ไอคนนี้เอามาแล้วมันไม่ดีหนูก็ทิ้งไปเอาคนใหม่ ถามว่ามันไม่ดีตรงไหน มันเล่นแต่โทรศัพท์ มันทำอะไรไม่เป็น ระวังเรื่องผู้ชายยิ่งมีน้อยอยู่ โดนเขาเขี่ยทิ้งเนี่ยมัน เขาทิ้งเรานะมันเจ็บใจกว่าเราทิ้งเขานะ โลกปัจจุบันนี้มันจะเป็นอย่างนั้น เอาจริงไม่ได้ เอาดีก็ไม่ได้ คนบางคนนะเรียกว่าบุญช่วย บุญสนับสนุน บุญค้ำจุน อันนี้จะว่าบุญเก่าก็ได้ บุญอันเกิดจากฝึกฝนเอาในปัจจุบันก็ได้ มันจะมีผลดีต่อตัวเราด้วยต่อคนข้างเคียงด้วย เอาง่ายๆ คนไหน ที่มีความ มีบุญเป็นพื้นฐาน เมื่อวานนี้มีคนมาโทรมาปรึกษาว่า เป็นแล้วเป็นอีกจะให้หนูทำอย่างไรกับลูกคนนี้แต่งงานแล้วมีลูกแล้วแต่ไปเล่นพนันในโทรศัพท์ คราวที่แล้ว200,000 คราวนี้บอกว่าไม่ถึงแสนแต่หนูไม่เชื่อมันน่าจะ อาจารย์ไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยพูดบอกว่าเดี๋ยว ขอยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่ง มีนักโทษคนหนึ่ง จับเข้าแดนประหาร ผู้คุมถามว่า เธอต้องการอะไร ก่อนจะโดนประหาร เขาตอบว่า ผมต้องการตายแล้วไปเกิดเป็นลูกพิพากษาคนนี้ ทำไมถึงคิดอย่างนั้น จริงๆคดีของผมแค่จำคุกตลอดชีวิตก็พอแล้ว ที่ผมโดนประหารก็เพราะผู้พิพากษาคนนี้มันพูดในลักษณะนั้น พูดอย่างนั้น มันเกินจริงโทษของผมสมควรติดคุกตลอดชีวิต อันนี้มันมาตัดสินให้ผมโดนประหาร ผมรู้ว่าโทษผมไม่ถึงขนาดนั้นผมเลยขอไปเกิดเป็นลูกมัน ผมจะผลาญมันให้ถึงที่สุดในชาติต่อไปว่า คนใกล้จะตายเนี่ยเขาไม่ได้คิด นี่แหละ คือมันเป็นอาฆาตที่จองกรรมจองเวรกันข้ามภพข้ามชาติ ผู้หญิงที่โทรมาคุยพระอาจารย์เมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน ครั้งแล้วครั้งเล่า ไอ้ที่เสียไม่ใช่ว่าอะไรเด้ เสียเพราะการพนัน ทางออนไลน์นี่แหละ อาจารย์ก็เลยให้ข้อคิดบอกว่าเธอใจอ่อนไปไหม ก็ถือว่าลูก ก็เลยต้องยอม ยอมบ่อยๆก็เลยได้ใจ ไม่รู้จักคำว่าลำบากในชีวิตของความเป็นอยู่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ด้วย เอาง่ายๆเด้อ ที่พูดคำว่าประโยคหลังว่ากินบนเรียนขี้บนหลังคานะ คือคนที่ทำลายในสภาวะที่ดีต่อตัวเอง ทำลาย ที่อยู่อาศัยทำลายบิดามารดาทำลายที่มาให้เจ็บให้เกิดความเสียหาย แต่คำว่าประโยชน์สูงประหยัดสุขนั้นหมายถึงคนผู้มีคุณธรรม จะทำอะไรจะทำ พูดคิด พิจารณาว่าผลลัพธ์จะออกมาประมาณไหน ภาษาบ้านเราเป็นคนรู้จักคิด รู้จักคัดสรรในสิ่งที่เกิดประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและคนอื่น พนมมือ ว่าตามสาธุสาธุ จากวันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะตั้งใจทำความดี
จะตั้งใจทำความดี
เพื่อเป็นการบูชาคุณ
เพื่อเป็นการบูชาคุณ
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
จะทำคนเป็นผู้มีประโยชน์
ทำคนเป็นผู้มีประโยชน์
ต่อสังคม
ต่อสังคม
จะทำตนเป็นคนผู้อุปถัมภ์พระศาสนา
จะทำตนเป็นผู้อุปถัมภ์ศาสนา
จะทำตนเป็นผู้อุปถัมภ์พระศาสนา
จะทำตนเป็นผู้อุปถัมภ์พระศาสนา
เป็นพาไปว่ามันเลี้ยวเบิ่งเสือนี้ก็มาอุปถัมภ์ จะทำตนเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัย
จะทำตนเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
จะหักพ่อหักแม่
จะรักพ่อรักแม่
หักพี่หักน้อง
รักพี่รักน้อง
หักเพื่อนหักฝูง
รักเพื่อนรักฝูง
เห็นหน้าไผก็จะยิ้มใส่
หน้าใครก็จะยิ้มใส่
ยิ้มแต่เช้าหอดเที่ยง
ยิ้มแต่เช้าถึงเย็น
ยิ้มแต่เที่ยงหอดค่ำ
ยิ้มแต่เย็นถึงค่ำ
ไผสิว่าบ้าก็ตาม
อย่าว่าก็ตาม
สาธุ
สาธุ
เอาแค่นี้แหละของขวัญปีใหม่ ตั้งใจรับก่อนจะได้ปรง